ไปเจอร้านอาหารจานใหญ่ Size ฝรั่งมาค่ะทุกคนเป็นร้านอาหารจีนสไตล์อเมริกันนะคะ ที่เชื่อว่าหลายๆคนอาจจะเคยเห็นหน้าตาเมนูพวกนี้ตาม Netflix แล้วที่ร้านนี้นะคะ มีเมนูแคบแรงกูนที่เป็นเกี๊ยวทอดไส้ปูอัดครีมชีสอร่อยๆด้วยค่ะ แถมพวกเมนูไก่ทอดนะคะ ก็เคลือบซอสมาแบบฉ่ำและยังมีเมนูมิลเชคหน้าล้นด้วย ร้านนี้นะคะมีชื่อว่า Lucky Panda ค่ะแพรมาที่สาขาสาทรซอย 8 ซึ่งเมนูของที่ร้านนะคะ จะมีทั้งแบบจานเดียวไซส์ขนาดปกติไซส์ขนาดจานใหญ่และยังมีชุด combo meal นะคะ ที่เลือกได้ 3 เมนูในจานเดียว 269 บาท โดยเมนูแรกนะคะ แพรจัดเป็นชุด combo meal ค่ะ ในชุดนะคะจัดเป็นข้าวผัดไก่ทอดซอสส้ม แล้วก็แคบแรงกูน ซึ่งตัวนี้นะคะสามารถทานได้ 2-3 คนเลยค่ะ ถาดใหญ่มาก แล้วที่ร้านนะคะเขามีเมนูเนื้อหมักเอามาผัดซอสด้วยนะคะ ซึ่งปกติอาจจะมีเนื้อผัดสูตรมองโกเลีย แต่วันนี้แพรจัดเป็นเนื้อผัดพริกค่ะ ตัวนี้จะมีรสชาติเผ็ดขึ้นมาหน่อย จานละ 275 ซึ่งเนื้อเขานะคะนุ่มมากไม่เหนียว และที่สำคัญนะคะ กินคู่กับข้าวผัดคือเข้ากันเลยค่ะ ตัวข้าวผัดผัดมาได้ร่วนดีนะคะ ซึ่งในเซตข้าวนะคะ แพรจัดไก่ทอดซอสส้มมาด้วยค่ะ ตัวซอสส้มนะคะ กลิ่นหอมมากเคลือบซอสมาแบบฉ่ำแล้วไก่ข้างในเป็นเนื้อเน้นๆไก่นุ่มไม่แห้ง จานต่อมานะคะ แพรจัดเป็นบะหมี่ผัดค่ะ สั่งเป็นผัดหมี่เฉาเมี่ยนนะคะ ตัวนี้เส้นที่ร้านทำเองจะเป็นเส้นแบนที่มีความหนา แนะนำให้กินคู่กับน้ำมันพริกที่อยู่บนโต๊ะค่ะ ตัวนี้จะรสชาติเผ็ดๆหอมๆนะคะ แล้วตัวผัดหมี่ผัดออกมาได้รสชาติกลมกล่อม ไม่จืดไม่มันเลี่ยนอย่างเดียว ซึ่งจานใหญ่นะคะ สามารถกินได้หลายคนนะคะ จานนี้แพรสั่งเป็นแบบใส่กุ้งจานละ 265 ส่วนอันนี้นะคะเป็นไก่ทอดซอสนายพลแพรสั่งเป็นจานใหญ่นะคะ ได้ 15 ชิ้น ตัวซอสเขาจะออกหวานๆอมเค็มนิดๆ จานนี้ 275 นะคะ ส่วนแคบแรงกูหรือเกี๊ยวปูอัดไส้ครีมชีสนะคะ 4 ชิ้น 95 บาท แป้งเกี๊ยวที่ร้านทำเองนะคะ เสิร์ฟมาคู่กับซอสเปรี้ยวหวาน แป้งเกี๊ยวจะมีความกรอบฟูไส้ข้างในจะครีมชีสนัวๆ ส่วนชามนี้นะคะ ชอบเหมือนกันค่ะ เป็นซุปไข่หยดน้ำถ้วยละ 55 ตัวไข่นะคะเขาจะทำออกมาเป็นแผ่นๆ มีความนุ่มๆ น้ำจะมีความข้นนะคะ รสชาติกลมกล่อมแต่ออกเค็มนิดๆ ต่อมานะคะ เป็นกุ้งวอลนัทนะคะ เป็นกุ้งทอดคลุกกับซอสครีมสลัดรสชาติหวานๆ เปรี้ยวๆ แล้วก็มีกลิ่นหอมสับปะรด แพ้สั่งแบบจานใหญ่นะคะ แบ่งกันทานได้เลย พอกินเสร็จนะคะ ก็จัดมิลเชคมาลองค่ะ วันนี้สั่งเป็นช็อกโกแลต flake shake แก้วละ199 ใส่ท็อปปิ้งมาแน่นมาก ตัววิปครีมละมุนมากนะคะ มีความหวานนิดๆ แต่ว่าตัวมิลเชคไม่หวานเกินไปค่ะ ร้านเปิด 10 โมงปิด 4 ทุ่ม ลองไปทานกันดูนะคะ